สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยู่ในรัฐฉานประเทศพม่าครับผม วันนี้ผม จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมนะครับ ไปวัดพระธาตุคุ้มปูนะครับ วัดพระธาตุพระอารามหลวงนะฮะ อยู่ อำเภอเมืองเป็งครับ จังหวัดเชียงตุงนะครับ อันนี้คือในระหว่างทางที่เราไปนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ มีวิวทุ่งนา มีภูเขานะครับ มีหมอกด้วยนะฮะ อากาศดีดีครับผมช่วงนี้ก็ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ อากาศก็เย็นๆนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 18-19 องศานะครับ ไปครับผม ขับรถกินลมชมวิวไปด้วยกันนะครับ บรรยากาศสองข้างทางที่เราขับรถผ่านนะครับ สวยงามมากเลยครับ มีวิวทุ่งนา มีภูเขานะครับ ถนนหนทางที่เราขับรถไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเส้นทางธรรมชาติครับ ทางรุกรังนะครับ ค่อยๆขับไป นะครับ บางทีบางจังหวะก็ต้องขับระมัดระวังครับ ขับหลบหลุมบ้างนะครับ บางทีก็หลบไม่ทันก็ตกหลุมนะครับ นี่ครับผม เรากำลังจะเข้าสู่หมู่บ้านบ้านแปกนะครับ ชื่อหมู่บ้านว่าบ้านแปกครับผม บ้านแปกอำเภอเมืองปูอ่อนนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ขึ้นเนินไปนิดนึงก็ถึงแล้วครับผม เรากำลังเดินทางเข้าสู่ในใจกลางหมู่บ้านนะครับ อ๋อ ไม่ใช่ใจกลางหมู่บ้านครับ เป็นอีกโซนหนึ่งนะฮะ โซนหนึ่งทางด้านนอกของหมู่บ้านนะครับ ถนนเส้นนี้ไม่ได้ตัดผ่านในหมู่บ้านนะครับ มันจะตัดผ่านข้างหมู่บ้านนะครับ ส่วนหมู่บ้านจริงๆ มันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับผม เนี่ยฮะ บ้านเรือนก็สวยงามมากนะครับ มีทั้งรูปแบบใหม่กับรูปแบบเก่านะครับ เป็นศิลปะไทยใหญ่ผสมพม่าครับ ส่วนรูปแบบเก่านี้ จะอยู่ทางซ้ายมือครับ ต้องเข้าไป ด้านในนะครับผม เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ ตอนนี้เราไปจุดหมายปลายทางเราก่อนนะครับ เพราะว่าจุดหมายปลายทางของเรายังเหลืออีกไกลนะครับ ใกล้จะถึงแยกแล้วครับผม แยกข้างหน้านะครับ แยกซ้ายมือนี้จะลงไปในใจกลางหมู่บ้านนะครับ ส่วนขวามือนี้จะเป็นโรงเรียนครับ หมู่บ้านนี้ใหญ่พอสมควรนะครับ มีหลายศาสนานะครับ มีศาสนาอิสลาม แล้วก็ศาสนาพุทธครับ วัดอิสลามแล้วก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับผม เป็นมัสยิดนะ นี่ครับด้านซ้ายนะครับ ทางเข้าหมู่บ้าน ส่วนเราก็ตรงไปนะครับ อันนี้ก็เข้ามาในหมู่บ้านคุ้มแล้วนะครับ ชื่อว่าบ้านคุ้มนะครับ อันนี้คือใจกลางหมู่บ้านของบ้านคุ้มครับ บ้านเรือนก็ยังเป็นรูปแบบเก่านะครับ มุงหลังคาดินขอครับ มีทั้งแบบเก่ากับแบบใหม่ครับ ผสมกันไปนะครับผม ใครมีตังก็สร้างบ้านแบบใหม่นะครับ ใครยังที่อนุรักษ์ไว้ก็ ยังไม่ต้องสร้างนะครับ ไม่ใช่ไม่มีตังนะ มีตังกันทุกคนนะครับ บ้านนี้รวยมากเลยนะครับ สามารถสร้างตึกสร้างอะไรได้ทุกบ้านเลยนะครับ แต่ว่าเขายังอนุรักษ์วัฒนธรรมของเขาเก็บไว้อยู่นะครับ บ้านสวยมากครับ แต่ละหลังดูสิครับ อันนี้คือศิลปะไทยใหญ่นะครับผม บ้านดินขอนี่คือเย็นมากเลยนะครับ ไม่ต้องติดแอร์ครับ ไม่ต้องเปิดพัดลมก็ได้นะครับ เย็นมากเลย เย็นจริงๆฮะ ส่วนวัดที่เราจะไปอยู่ด้านหน้านะครับ เห็นป้ายแล้วครับผม ในกล้องคงไม่เห็นนะครับ มองด้วยตาเปล่าจะเห็นป้ายเล็กๆครับ อยู่ด้านหน้าโน้นนะฮะ มาถึงแล้วครับ นี่คือวัดบ้านคุ้มนะครับ อำเภอ เมืองปูอ่อนครับ ตำบลเมืองปูอ่อน อำเภอเมืองเป็ง จังหวัดเชียงตุงครับ ขออภัยพูดผิดครับ ชมบรรยากาศด้านนอกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับผม ลมพัดมาเย็นมากเลยครับ เย็นสุดหัวใจเลย ดีนะครับที่ พกเสื้อกันหนาวมา ไม่งั้นคงจะสั่นนะฮะ เนี่ยบรรยากาศด้านในก็สวยงามมากเลยนะครับ วัดนี้เก่าแก่มากนะครับ เก่าแก่จริงๆครับ อายุก็ราวๆ พอๆกับ นครเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ อนุรักษ์แล้วก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ อายุก็อยู่ที่ประมาณ 700 ถึง 800 ปีนะครับผม เพราะว่าที่นี่มันคนที่มาสร้างนะครับ เป็นเจ้าของผู้ครองนครเชียงตุงนะครับ เป็นหลานเจ้าฟ้านะครับ ไม่ใช่หลานเจ้าฟ้าครับ เป็นอามาตย์นะครับ เป็นอามาตย์ผู้ รับใช้เป็นข้าบริวารเจ้าฟ้าเชียงตุงนะครับ ท่านมาสร้างวัดแห่งนี้นะครับ ส่วนบ้านของท่านก็อยู่ใกล้ๆนี้แหละครับ อยู่ใกล้ๆวัดนี่แหละครับ บ้านของท่านอามาตย์นะครับ ท่านมาสร้างเอาไว้นะครับผม ท่านก็รับทุนทรัพย์จากเจ้าฟ้าเชียงตุงนั่นแหละครับที่มาสร้างวัดวารามแห่งนี้นะครับ แล้วก็ต่อเติมปรับปรุงพัฒนามาเรื่อยๆครับผม จนถึงปัจจุบันนะครับอาจจะมีใหม่บ้างเก่าบ้างอันนี้ คือหลังเก่านะครับ ส่วนหลังคาด้านบนก็ใหม่นะครับ เพราะว่าอายุการใช้งานมันนานแล้วเนาะเราก็บางทีเราก็ต้องปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนใหม่อนุรักษ์เอาไว้รูปแบบเก่าครับยังคงอนุรักษ์เอาไว้อยู่นะครับ สวยงามมากครับ ค่อยๆชมกันไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับด้านในนั้น ตรงนี้จะเป็น วิหารนะครับ แล้วก็จะเป็นที่เณรน้อยเขา กำลังศึกษาพระธรรมวินัยอยู่นะครับผมเสียงดัง ท่องบทสวดมนต์กันเต็มไปหมดเลยครับอยู่ด้านในครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ นี่ครับอักษรที่ใช้กันนะครับเป็นภาษาเขินกับภาษาไทยใหญ่ครับว่าวัดราชฐานหลวงคุ้มปูนะครับเมืองปูอ่อนครับ นี่คือ ทางเข้าจะมีโตเงินโตทองนะครับ คำว่าโตนี่คือจะเป็นสัตว์ป่าหิมพานต์นะครับเป็นประเพณีวัฒนธรรมไทยใหญ่นะครับผม เวลามีงานที่ไหนก็จะเอาไปแสดงที่นั่นนะครับ นี่ครับบรรยากาศด้านในครับเณรน้อยเขากำลังท่องบทสวดมนต์ครับ กำลังแข่งขันกันนะครับ นั่งเป็นจุดเป็นจุดครับ เนี่ยครับ ก็ ผนังด้านบนก็จะมีชาติชาดกของพระพุทธเจ้าครับ สวยงามครับผม นี่คือศิลปะ วัฒนธรรมอันงดงามของ พี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับเป็นวัดวาอารามครับ วัดวาอารามแห่งนี้สวยงามมากนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดครับ ในอำเภอนี้นะครับอำเภอเมืองเป็งนี้นะครับ อันนี้คือรูปของสามเณรครับที่จำพรรษาอยู่ณที่แห่งนี้ครับมีกี่รูปกี่รูปก็เขาจะถ่ายไว้เป็นอนุรักษ์เอาไว้นะครับ นี่ครับด้านบนก็จะมีพระพุทธเจ้าครับชาติชาดกของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นเลยครับผม จะเขียนไว้ ชาติของพระพุทธเจ้า เป็นอะไรบ้างอะไรประมาณนี้มั้งครับ มองไม่เห็นตัวเล็กมากเลย หลังจากที่ชมด้านในพอสมควรแล้วเราจะไปชมด้านนอกกันต่อนะครับ ไปครับผม เราไปกันครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโรงนอนครับ ของสามเณรน้อยครับ เป็นไม่ใช่กุฏินะครับ จะเป็นห้องนอนของเณรนะสามเณรนะครับ กุฏินี้อาจจะอยู่ด้านหลังวิหารนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านหน้าวิหารนะครับ จะมีเจดีย์อยู่ทางด้านหน้านะครับผม ส่วนทางด้านนี้ก็จะมีสามเณรน้อยกำลังท่องบทสวดมนต์แข่งกันอยู่นะครับ ส่วนทางด้านขวามือนี้ก็จะเป็นวิหารครับ อันนี้ชื่อว่าพรายักษ์ไข่นะครับ เป็นพระพุทธเจ้าจำลองมาจากยักษ์ไข่ครับ องค์จำลองอีกองค์หนึ่งก็อยู่ที่มันตะเลนะครับ ที่รัฐพม่าครับ เขาอนุรักษ์ไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เห็นได้ชมกันต่อไปนะครับ สวยงามจริงๆครับ ต้องมาสัมผัสด้วยตาตัวเองเท่านั้นนะครับ งามมาก งดงามจริงๆครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านหลังของวิหารนะครับ นี่ครับผม วิหารเก่าแก่นะครับ วิหารก็จะมีเป็นหลังเป็นหลังครับ ส่วนตรงนี้ไอ้ที่ติดทองคำนี้ก็จะเป็นอุโบสถนะครับ สวยงามมากครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นศาลาของพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโรครับ ส่วนหลังคาสีแดงนั้นจะเป็นศาลาการประเรียนนะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะมีรูป ตามผนังต่างๆของวัดนะครับ ตรงนี้จะเป็นหอศิลป์นะครับเป็นหอศิลป์ของเก็บพระไตรปิฎกนะครับ สำหรับพระไตรปิฎกเท่านั้นนะครับขึ้นไปเก็บข้างบนนะครับผม จะมีรูปต่างๆนะครับสิงสารสัตว์นะครับแล้วก็จะมี รูปแบบของประเพณีดั้งเดิมนะครับว่าความเป็นมายังไงนะครับ สวยงามมากครับมันก็คล้ายๆกับ ที่เสียมเรียบนะครับที่ประเทศกัมพูชานะครับ จะมีรูปภาพต่างๆตามผนังวัดนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับมีหมดเลยนะครับ เราต้องเข้าใจได้ลึกซึ้งกับมันนะครับผม นี่ครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนับไม่ถ้วนเลยว่าความเป็นมายังไงยังไงนะครับ ชมกันไปเรื่อยๆครับผมนี่ครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ผมเองก็ไม่เก่งทางด้านนี้นะครับก็แค่ เอาความรู้ จาก ประสบการณ์แล้วก็เอาความรู้จากไกด์ที่เขาเล่าให้ฟังนะครับว่าความเป็นมายังไงยังไงนะครับ ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม หากใครพอทราบความเป็นมายังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกใน ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ ยินดีติชมและให้คำแนะนำนะครับผม ส่วนทางด้านนี้ ตัวนี้จะเป็นที่สรงน้ำพระนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับอันนี้น่าจะเป็นที่สรงน้ำพระในเทศกาลสงกรานต์นะครับ ตรงนี้ก็เวลาสงกรานต์ก็จะ คณะศรัทธาญาติโยมที่มาทำบุญนะครับ ที่มาทำบุญที่วัดนะครับ ก็จะถือขันน้ำมานะครับ แล้วก็เอามาเทลงในร่องน้ำนี้นะครับ จะเป็นน้ำอบน้ำหอมอะไรต่างๆนะครับ เทลงไปนะครับ แล้วก็น้ำก็จะไหลไปสู่ องค์พระใหญ่ที่อยู่ด้านล่างนะครับ อ่านว่าวัดพระเจ้าหลวงบ้านคุ้มบ้านกาดเมืองปูอ่อนนะครับ เป็นภาษาไทยเขินครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างก็จะเป็นภาษาไทยใหญ่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชม ความงามด้านในกันนะครับ ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆนะครับ ตั้งเรียงรายกันอยู่ข้างในนั้นนะครับ ไปครับเราเข้าไปกันครับผม เนี่ยครับเข้ามาแล้วครับ ขออนุญาตกราบพระ ก่อนนะครับ จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆตั้งอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ตรงด้านซ้ายครับ ด้านขวา1องค์ ด้านซ้าย1องค์นะครับ แล้วก็แยกออกมาอีกด้านซ้าย1องค์นะครับ ด้านขวา1องค์นะครับ แล้วก็มีด้านหลังด้วยนะครับ มีหลายองค์เหมือนกันนะครับ สวยงามครับผม อายุเก่าแก่มากนะครับวัดนี้ ทางนี้ก็จะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเชื่อมไปยังพระวิหาร ตรงที่พระเณรเขากำลังท่องหนังสือสวดมนต์นะครับ นี่ก็เป็นทางเดินไปสู่พระอุโบสถนะครับ ต้องเดินขึ้นข้างบนไปนะครับ ตรงนี้สำหรับผู้หญิงห้ามขึ้นนะครับ ขึ้นได้เฉพาะพระภิกษุสามเณรแล้วก็ ฆราวาสท่านชายเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายขึ้นได้ครับ ผู้หญิงห้ามขึ้นนะครับ ตรงนี้เขายึดถือกันนะครับผม เราต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของไกด์นะครับ ไปครับเราขึ้นไปดูกันด้านบนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ด้านบนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นลานพระอุโบสถนะครับสำหรับพระภิกษุเขา เอาไว้เข้าปฏิโมกข์นะครับ นี่ครับข้างบน หลังคาจะเป็นดินขอครับ เป็นชั้นๆขึ้นไปนะครับ เป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยใหญ่ดั้งเดิมครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้ามีคลิปใหม่เข้ามาท่านจะได้ไม่พลาดชมครับผม ผมขอตัวปิดคลิปก่อนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
लुम्बिनी छ जहाँ बुद्ध जन्मे त्यहाँ।